ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในรถ MG ตัว HS คันนี้นะครับอันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานให้มีความแข็งแรงนะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp เข้าไปนะครับ วันนี้เราได้เลือกใช้แผ่น Damp ซึ่งมีคุณภาพของตัว Calibrate นะครับมาทำการติดตั้งนะครับซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับเวลา damp สังเกตครับมันจะยึดเกาะตาม body รถนะครับมีรอยโค้งรอยเว้านะครับมันจะยึดเกาะนะครับตาม body รถจนขึ้นลายให้เราเห็นเนี่ยนะครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเราก็ยังมาทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างของตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นเห็นไหมครับนี่ครับหลังจากที่เราได้ทำการสร้างเจ้าตัว enforcement เสร็จแล้วนะครับเรามาดูการซับเสียงดูนะครับ นะครับ ซับเสียงได้ดีมากๆนะครับไม่มีค่าพวก vibration หรือการสั่นกระพือเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับมาดูเทคนิคนะครับที่ได้รับการตอบรับจากทางลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับก็คือเทคนิคในการสร้างมิติและเวทีเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับมีการดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาเฉพาะให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเพื่อให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดีและนอกจากนั้นนะครับมาดูนะฮะตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว passive นะครับ เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมพร้อมกับทำการยึดแน่นหนานะครับเวลาปิดเปิดประตูนะครับไม่มีการหลุดร่วงนะฮะแล้วดูนะครับขั้นตอนวายสายเราได้เลือกใช้สายนะครับมาตรฐาน OFC นะครับมาทำการวายสายนะครับเป็นของยี่ห้อเบลิกนะครับพร้อมกับเห็นนะฮะเราได้นำขั้ว terminal นะฮะมาทำการเข้าขั้วสายนะครับเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงในรถ MG HS คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับในรถ MG HS คันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวโครงสร้างนะครับที่ทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับอยู่ที่มุมกระจกนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัว tweeter นะครับที่มาจากทาง dealer นะครับอันนี้เราได้ทำการถอดออกมานะครับอันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไป นะครับ พร้อมกับนะฮะเห็นไหมครับมีการทำเพจนะครับ โดยใช้แผ่นโลหะทำการพับขึ้นรูปเห็นไหมฮะ นะครับ แล้วก็ทำการจุดยึดเข้าไปนะครับ เพื่อให้ tweeter นะครับมีความแข็งแรงนะครับเพราะมันก็จะให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดีเพราะมันจะลดการสั่นกระพือ หรือค่า vibration ลงไปได้เยอะเลย หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้วัสดุซับเสียงนะครับทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนแล้วก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับในรถ MG ตัว HS คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วนะครับเห็นไหมครับดูการติดตั้ง พร้อมกับใช้วัสดุซับเสียงนะครับแล้วดูหน้าตาฮะติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะนำตัวนี้ไปประกอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับ ติดตั้งแบบไหนนะครับ ให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดีนะครับ ในรถนี้ MG HS คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับ เราก็ต้องมาทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้ทำการติดตั้งแผ่น damp ของตัว Calibrate นะครับ ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง เราจะสังเกตนะครับเวลา damp ปุ๊บนะครับ มันจะยึดเกาะตาม body รถเห็นไหมฮะรอยโค้งรอยเว้าจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับ นั่นแสดงว่า damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับ แล้วหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ยังมาทำการสร้างเจ้าตัว reinforcement นะครับ เพื่อมาทำโครงสร้างของเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น แล้วมาดูกันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสร้างเจ้าตัว reinforcement นะครับ มาดูการซับเสียงครับ นะครับ ครับซับเสียงได้ดีมากๆนะครับ ไม่มีค่าพวก vibration เลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับมาดูเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ที่ได้รับความสนใจจากทางลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับ ดูฮะนะครับ อันดับแรกนะครับมาดูการออกแบบเจ้าตัว spacer นะครับ เราดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ เพื่อให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดี พร้อมกับนะครับยังได้นำเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ครับ ตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับสำหรับการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ แล้วดูวัสดุที่เรานำมาใช้เป็นวัสดุเกรด A นะครับมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง นะครับ และนอกจากนั้นนะครับมาดูครับในส่วนการติดตั้งเจ้าตัว passive เห็นไหมครับ เราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมทำการยึดแน่นหนาเห็นไหมครับนะครับ พร้อมกับนำขั้ว terminal นะฮะมาทำการเข้าขั้วสายเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดี และนอกจากนั้นนะครับชุด speaker ตัวนี้นะครับ ชุดสายลำโพงนี่นะฮะ เราได้เลือกใช้สายของยี่ห้อเบลิกนะฮะเป็นสายมาตรฐาน OFC นะครับมาทำการวายสายนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับในรถ MG HS คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ทำการถอดเจ้าตัวแผงนะครับของรถ MG ตัว HS มาแล้วครับตัวนี้จะเป็นตัวแผงในด้านหลังนะครับรวมทั้งตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ครับ สำหรับเจ้าตัว tweeter ตัวนี้นะครับที่มากับทาง dealer นะครับจะไม่มีตัว tweeter มาให้นะครับ เป็นช่องว่างๆมาให้นะครับนี่ฮะช่องตำแหน่งที่เราทำการติดตั้งตัว tweeter นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังนะครับ มันก็จะมีช่องว่างๆตัวนี้เข้ามานะครับ ไม่มี tweeter นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปปุ๊บเดี๋ยวเราจะนำตัว tweeter นะครับมาติดตั้งในช่องตำแหน่งนี้นะครับและเดี๋ยวมาดูเทคนิคในการติดตั้งตัว tweeter ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับติดตั้งแบบไหนโดยไม่ใช้กาวร้อนนะครับโดยใช้การ แผ่นโลหะทำการยึดเข้าไปนะครับครับสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับ เราก็ได้นำเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นไซส์พอดีเลยนะ ครับจะลงบ่าพอดีเลยนะครับ แล้วเราก็นำเจ้าตัวแผ่นโลหะนะครับ มาทำการวัดนะครับ โดยใช้จุดยึดนะครับ ที่มากับตัวแผงตัวนะครับ จะมีจุดยึดที่1นะครับ แล้วก็มีจุดว่างๆอีกตัวนะ ให้เราได้ทำการติดตั้งได้พอดีเลยนะครับแล้วก็ทำการวัดนะครับ เห็นนะฮะเราก็ได้ ครับองศาเรียบร้อยนะครับ ความยาวเรียบร้อยเราก็ตัดไว้เลยนะครับ ครับลบเหลี่ยมนิดนึง ครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการนะครับ ถอดน็อตจุดยึดตัวนี้นะครับถอดมาเลยนะ ครับแล้วเราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไปนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เจ้าตัวโฟมหน่อยครับ เพื่อเพิ่มจุดยึดนะครับ ให้กับเจ้าตัว tweeter นะครับ ให้มีความจุดยึดได้มีความแข็งแรงครับยิ่งขึ้นนะฮะ นะครับแล้วก็ติดตั้งเข้าไปเลยครับ ครับเห็นนะฮะเสร็จแล้วเราก็ทำการลอกกระดาษอีกทีหนึ่งนะครับ ครับแล้วก็นำครับเจ้าตัวแผ่นโลหะ นะครับ ที่เราได้ทำการวัดไว้ที่เรียบร้อยนะครับ มาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ ครับแล้วก็เราก็มาดูนะครับ จุดยึดนะครับ ให้พอดีนะฮะ ครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาสกรูตัวนี้ครับ มาทำการติดตั้งเข้าไป ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับในรถ MG คันนี้เห็นไหมครับก็เสร็จสิ้นนะฮะ tweeter ก็อยู่ช่องตำแหน่ง นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการพับนะครับจุดยึดนะครับ โดยใช้แผ่นโลหะนะครับมาทำการยึดเจ้าตัว tweeter เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใช้วัสดุนะครับมาทำการซับเสียงเข้าไปเห็นไหม นะครับ ครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับในรถ MG คันนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนแล้วก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับในรถ MG ตัว HS คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับครับเราทำจุดยึดนะฮะแข็งแรงนะครับนะฮะพร้อมกับใช้วัสดุซับเสียงในการเก็บงานอีกทีนะครับแล้วมาดูด้านหน้าครับนะฮะ ตำแหน่งในติดตั้ง tweeter นะครับก็อยู่ในช่องเดิม นะครับสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับในรถ MG ตัว HS คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบฟังกันนะครับ ให้สังเกตนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแซกโซโฟนหรือพวกเส้นสายนะครับ ถ่ายทอดมาได้โดดเด่นนะครับ โดยเฉพาะนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดชิ้นดนตรีครับอยู่บนแดชบอร์ดนะครับ ได้soundstage ที่ดีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can't we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right?